สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า KMM-TH ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ จะเจอเว็บของเราวันแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอช่อง 4 ช่องนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ยอดเงินคงเหลือนะครับออเดอร์ทั้งหมดของเรานะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตาม Facebook Profile นะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนหาเลยนะครับ อันนี้นะครับ เพิ่มผู้ติดตาม Facebook Profile นะครับ ให้เลือกอันนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันแรกนี้เลยนะครับ เพิ่มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวนะครับ อันนี้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ปริมาณคนติดตามนะครับ ขั้นต่ำ100นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจำลองสัก100ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะอยู่ที่4 บาทกว่าๆเองนะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเว็บของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ แล้วก็บัตรเดบิตบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญคริปโตนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้กันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ก็ลองเพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่ออีกให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ KMM-TH ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามเราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ มีอยู่ 2,426 นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดผู้ติดตามขึ้นครบแล้วแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาครบแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น 2,526 นะครับ ก็ถือว่าขึ้นไวมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งเว็บไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ